สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน master coach NLP ขอวิเคราะห์ลายมือท่านผู้นี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ เส้นชีวิตค่ะ จากเส้นชีวิตระหว่างนิ้วหัวแม่มือและนิ้ว ชี้นะคะ ตรงยาวลงมาถึงตรงเนินศุกร์เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็มีเส้น หลักทรัพย์ อยู่ตรงเนิน ศุกร์ใกล้เนินเนปจูนนะคะ แสดงว่าท่านผู้นี้ มีหลักทรัพย์ มั่งคั่ง ร่ำรวย เส้นสมองค่ะ ชิดกับเส้นชีวิต เกิดตรงเส้นชีวิต แล้วก็ ดิ่งลงมาที่ใกล้ๆเนินจันทร์ เป็นคนที่เชื่อฟัง ผู้ใหญ่ เชื่อฟังคนอื่น และเป็นคนที่จินตนาการสูง มีความ จินตนาการเห็นสิ่งต่างๆที่ ฝันนึกฝันไปนะคะ แล้วก็มีเส้น วาสนาค่ะ จากเส้นจันทร์ ตรงไปนะยัง เนินเสา แสดงว่ามี เพศตรงกันข้ามช่วยเหลือหรือได้รับความช่วยเหลือจากชาวต่างชาติ เส้นการเงินชัดเจนค่ะ เป็นคนที่มีวาสนา การเงินดี แล้วก็เส้นเสา เส้นเสาก็มี V Victory เงินทองไหลมาเทมา เส้นหัวใจมาหยุดตรงเนินเสา แสดงว่าการทำอะไรนั้นก็ใคร่ครวญไต่ตองที่จะให้ สำเร็จตามเป้าหมาย ดูว่ามันคุ้มไหม ทำให้เรา คิดถึงหลักฐาน คิดถึงครอบครัว แล้วก็มีเส้นพาด จากเส้นใจมาที่ ตรงเนินอังคาร ก็มี ก็เรียกว่ามีอุปสรรคนะคะให้พึงระมัดระวังอุปสรรค ไม่การทำงานอาจจะการค้าอาจจะไม่ค่อยได้ราบรื่น มีเส้น เดินทาง มีเส้น มันนี่ลาย แสดงถึง เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็สร้อยข้อมือมี3เส้นชัดเจน แสดงว่าบุคคลนี้อายุยืนยาวนะคะ อายุยืนยาวเกิน เกือบ เรียกว่ายาวเส้นละ30ปี30ปี30ปีนะคะ และเส้น ตรงนิ้วก้อยห่าง จากนิ้วนางก็แสดงว่า ไม่อยากเลี้ยงเด็กไม่ค่อยจะ เลี้ยงเด็กไม่ชอบเลี้ยงเด็กนะคะ ทางด้านขวามือ เส้น ชีวิต ตรงมาถึงเนินเนปจูนแสดงว่าสุขภาพแข็งแรงชีวิตยืนยาวเส้นสมองติดกับเส้นชีวิตก็เป็นคนที่เชื่อฟังผู้อื่น เส้นวาสนาเกิดจากเนิน จันทร์ขึ้นไปยัง เนินเสา แล้วก็เป็นรูปตีศูนย์ ตรงเนินเสาแสดงว่าทำกิจการใดๆก็ประสบผลสำเร็จ หน้าที่การงานดีนะคะได้รับความสำเร็จ และก็มีเส้นค้ำยันตรง ปลายเส้นนะคะตรงเนินจันทร์ การงานมั่นคง เส้นใจค่ะ เส้นใจมาหยุดตรง เนินเสาก็แสดงว่าเป็นคนที่ทำงานนึกถึงฐานะ ของตนเองคือสร้างฐานะให้กับครอบครัวแล้วก็ลายมือที่เห็นนะคะ เป็นรูป ตัว M ถือว่า Lucky M มีสิทธิ์จับเงินล้าน แล้วก็เส้น การเงินค่ะ ชัด แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีวาสนามีเงินทอง มีหน้าที่การงานและการเงิน ไหลเข้ามาไหลมาเทมานะคะ ส่วน เส้นพุทธชัดเจน แสดงว่าทำธุรกิจการค้า ได้รุ่งเรือง และมีรูปสามเหลี่ยมขุมทรัพย์แสดงว่าเก็บเงินอยู่มีหลักทรัพย์มั่นคงแน่นอนเนินสุขว่าง แสดงว่าเป็นคนที่มีความสุข และก็ มีดวงตาสวรรค์ เป็นคนที่มีสัมผัสที่6สามารถรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้า เป็นคนฝันจริง ฝันแม่น ฝันแล้วก็เป็นจริง มีเส้นจากอังคาร เนินอังคารนอกมาตรงเส้น มาตรงเนินอาทิตย์ เป็นเส้นที่สามารถที่จะได้เงินทองมาแบบฟุกๆ แบบไม่คาดฝัน หรือการประมูลแข่งขันอะไรก็จะชนะนะคะ ค่ะ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เจ้าของลายมือนี้ที่ให้มาเป็นวิทยาทาน ได้รับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งมาที่ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน 12 รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลข7ตัว11ฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ 80 บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ NLP และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ